C Monitor Show นะครับ วันนี้เราจะมาดูกับ
ใช่ค่ะ
รายการ
บริษัทของเราเป็นผู้
CAR ค่ะ หรือ
บริษัท
ประดับยนต์
เราก็ต้องทำงานให้เขาให้
ตอนนี้ผมอยู่กับคุณนาย
บริษัทผู้รับจ้าง
คุณนาย
ลูกค้าที่มีขอบข่าย
แม่คะ
งานที่ใหญ่อาจจะมีการจ้าง
คุณคิดว่า
อีกแห่ง
ยังไงครับที่คุณเปิดร้านอย่างนี้ยครับ
งานได้ค่ะ โดยบริษัทที่ทำสัญญากับลูกค้าโดยตรง จะเป็นผู้ควบคุมดูแลการทำงาน
คิดว่ายังไงอะครับ
รับช่วงอีกทีนึงค่ะ ถ้าเราเป็น subcontract หรือว่าเป็นผู้รับ
ผมคิดว่าไง
เราก็ต้องตั้งใจทำงานให้ดีที่สุดตรงตามความต้องการของผู้จ้าง ซึ่งก็ถือว่าเป็นลูกค้าของเรา
ตอบเร็วนี้
แน่นอนค่ะเรา
มาตอบดิตอบอะไรเหรอแม่คิดได้ไงทำไมแม่มาขายตรงนี้ อยากอยู่ใกล้โรงเรียนเด็ก
สวัสดีค่ะ
เออ แล้วนี่คือรายการต่อไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
กระจา
พวกเราทั้งสี่คนในรายการ
ไปปฏิบัติหน้าที่หนึ่งวันค่ะ
ทำหน้าที่เมียจ๋าทำหน้าที่เมียจ๋า
บอกนะว่าแอบไปทำสวยไปนวดหน้านวดตัวทำเล็บทำฟัน
ถ้าทำลูกอ่ะ
ถ้าทำลูกไปเลย
ถ้าทำสวยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นะ